สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนวันนี้ก็มาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพี่น้อง อันนี้เหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาทพ่อหลวง รัชกาลที่เก้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขยายภาพให้ดูนะครับ ดูด้านหลังเหรียญนะครับไปดู นี่นะครับ เหรียญสองบาทปีเยาวชนสากลพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพี่น้อง ใครมีก็เก็บเอาไว้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูนะครับเป็นเหรียญสองบาท แล้วก็มีรูป ตัวอังกฤษนะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับจบแค่ชั้นป สี่ใครมีก็เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูได้ชมกัน ข้างบนเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ วันนี้ดูเหรียญสองบาทก่อนนะครับ นี่นะครับเหรียญสองบาทพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับพี่น้องเหรียญนี้ นี่แหละครับฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับเป็นเหรียญสองบาทนี่ครับที่ผมชี้นี่ เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ มีช่างสองเชือกนะครับพี่น้อง ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ลุงหฤษฎ์ด้วยนะครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เหรียญพ่อหลวงอันนี้เหรียญจะหนากว่า เหรียญปกตินะครับ เป็นเหรียญครบฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับ ปีสามเก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะครับพี่น้อง ใครมีก็เก็บเอาไว้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูนะครับพี่น้อง ข้างบนนี่เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ นี่นะครับ แปดสิบปีกระทรวงพาณิชย์นะครับยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับพี่น้อง ขอบนอกสีเงิน ขอบในนี่สีทอง นี่แหละครับ ข้าก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ลุงหฤษฎ์คนไม่โลนำเหรียญพ่อหลวงมาให้ดูนะครับ ขอขอบคุณสาธุสาธุโมทามิ